นาน ว่าท่านกินข้าวได้นี่ <laughs> กว่าเลยเที่ยง
ขนาดนั่งกินอยู่ทั้งมือเลย
เที่ยงแล้วเนาะ บ่ท่านได้กินข้าวได้นี่ อือหือ
ถ่ายเด็กน้อยกินผักกันดูนะคะ หมดแล้วเนาะ เพราะว่าเอานี่ไปเสียบก็เกิดเอาไปกองไปเสียบจิบกัน
บ่เกิด ตายเบิด
เกิดเดินมาหน่อยเดียวตายก่อนแล้ว
เขาเห็นมาแบบใดมันคือเกิด
ถ่ายเด็กน้อยกินอะไร
วันนี้เรากินครับผมกินนะ วันนี้มันกิน เราวันกิน